ผมจะพูดทีละเรื่องนะครับจะจะจะให้ เอฟ ซี ตั้งใจฟังว่าเรื่องที่หนึ่งนะครับผมเรื่องของ เอฟ ซี ที่มีการกล่าวถึงมากณเวลานี้ของเจนนี่ซีโฟอ่าเจนนี่ซีโฟเกิดอะไรขึ้น วันนั้นทำไมถึงมี การปะทะปะทะ เอฟ ซี ดึงออกไปทำคลิปแล้วก็มีแชทหลุดออกมามีครับว่ามันเป็นยังไงพูดให้ฟัง
อันนี้พูดได้เลยใช่ไหมบอส
พูด พูดได้
พูดตั้งแต่เหตุการณ์แรกเลยไหมหรือว่ายังไง
แต่ สรุปแบบสั้นๆ ทำไมมันมีทำไมเขาถึงคำว่าเจนนี่อะไรมันเกิดจากอะไร
อ่าโอเค
อ่า
อันนี้สรุปเรื่องที่ว่าอ่ามันเป็นเป็นคลิปหลุดใช่ไหมคะ
อ่า คลิปหลุด
คือ อ๋อไม่ใช่ที่ที่บอกว่าดราม่าไม่ใช่คลิปคลิปหลุดอันนู้น
อันนี้ก็คิดเป็นรุดเดียวเนาะ
หมายว่าหมายว่าเขาเขาแคปจากไลฟ์สด
เขาแคปจากไลฟ์สดค่ะก็คือ
อ่า
อ่าวันนั้นน่ะก็คือน้องสแตมไลฟ์สดอยู่รู้อยู่ว่าน้องไลฟ์สดอยู่แต่บัดทีเนี้ยบัดทีนี้ก็คือขออนุญาตพูดกลางแล้วกันเนาะ
อืมอืม อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวเข้ามาอีกก็ได้ไม่เห็นนะ
อ่ะ ขออนุญาตพูดกลางๆนะคะก็คือมัน อ่ะ
เห็นค่ะ
คือวันคือวันนั้นน่ะก็คือไลฟ์น้องสแตมมาไลฟ์สดอยู่กำลังนั่งกินส้มตำกันแล้วทีเนี้ยเหมือนวันนั้นน่ะเราไปซ้อม
อืม
พี่หนุ่มก็เลยเดินมาซึ่งเหตุการณ์เหตุการณ์คืนวันที่เราเล่นละครก็เลยก็เลยแบบคือที่ที่หนูแจ้งกับบอสไปนั่นแหละเรื่องที่เราประชุมแล้วหนูแจ้งกับบอสไปแล้วทีเนี้ยน้องก็อยู่ในเหตุการณ์
อืม เนี่ย อืม
ซึ่งน้องอยู่ในเหตุการณ์สิ่งแรกที่เราไม่ได้รับเลยคือคำขอโทษเพราะว่าน้องผิดจริงๆแล้วเรามีหลักฐานเรามีพยานพี่ๆทีมงานทุกคนสิบคนเดินไปบอกสี่ห้ารอบ จนถึงเราเดินไปบอกแล้วน้องแล้วสิ่งที่เราได้กลับมาคือน้องเถียงเราใช่ค่ะทีเนี้ยคือวันนั้นที่หนูบอกบอสไปหนูแค่อยากอยากได้ยินแบบว่า พี่เจนหนูขอโทษนะนู่นนี่นั่นแต่มันไม่มีพอมันไม่มีเสร็จปุ๊บก็ปล่อยปล่อยเลยแล้ววันนั้นอะไปเจอพี่หนุ่มพอดีแล้วน้องไลฟ์สดอยู่ก็เลยพูดพูดขึ้นมาว่าแบบพี่หนุ่มลูกไส้เจ้าเอาอีกแล้วประมาณนี้แต่เรายังไม่ได้เอ่ยชื่อว่าเป็นใครนะคะเรายังไม่ได้เอ่ยชื่อว่าเป็นใครแล้วน้องก็เลยเหมือนแซวๆมาว่าเดี๋ยวรถทัวร์ก็ลงนู่นนี่นั่นก็เลยกลายเป็นแบบเหมือนเราหยอกเราเล่นกันไปเฉยๆแล้วซึ่งพี่หนุ่มก็เลยบอกว่าลูกชายพี่อยู่อุบลหรืออยู่อะไรนี่แหละแล้วก็ไปดราม่าพี่หนุ่มว่าแต่ว่าพี่หนุ่มแบบเป็นผู้ใหญ่นู่นนี่นั่นแบบทำไมถึงแบบมานินทานู่นนี่นั่นก็คือความหมายของพี่หนุ่มคือลูกชายเขาอยู่อุบลจริงๆ
อ๋ อ
เขาไม่ได้แบบแซะหรือไม่ได้อะไรซึ่งคนที่เราพูดถึงเนี่ยเรายังไม่ได้เอ่ยชื่อด้วยซ้ำใช่ค่ะแต่คุณอะไปตีข่าว คือเราไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ว่าคนนอกรู้ว่าเป็นใครอ่ะก็ เราก็ไม่รู้ว่าจะต้องพูดยังไงแล้ว
อืม
ขนาดเราไม่ได้เอ่ยชื่อแต่คนนอกคือรู้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นค่ะ
อ่า
แล้วทีนี้มันก็เลยกลายเป็นแบบ อ่ากลายเป็นแบบว่า ไปถกเถียงกันในกลุ่มแล้วก็บางคนก็คือดึงคลิปไปลงพอดึงคลิปไปลงปุ๊บตอนนั้นก็คือยังไม่เห็นดราม่าพอเราซ้อมเสร็จเราปล่อยพักเจนก็ไลฟ์ของเจนอยู่ดีๆไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์สดในในเพจก็คือขายตั๋วขายบัตรของเจนดีๆนี่แหละแล้วก็มีคนมาถามเราว่าเกิดอะไรขึ้นนู่นนี่นั่นปุ๊บเราก็เลยพูดไปกลางๆว่าถ้าเราทำงานร่วมกันกับคนอื่นก็คือเราต้องมีมารยาทในการส่วนรวมต้องมีความเกรงใจคนอื่นนู่นนี่นั่นพูดบาบาแต่เราไม่ได้แบบว่าเจาะจงรายละเอียดลึกว่า
อืม
น้องทำอะไร หรือไม่ได้แบบเอาน้องมาพูดหมดว่าน้องทำอะไรคนก็ดึงคลิปไปพูดอีกแล้วก็มันก็จะเป็นมันก็จะเป็นความหมายตีกันก็คือแบบทั้งคนที่เขาแบบว่าเข้าใจและไม่เข้าใจแล้วทีเนี้ย ในในกลุ่มบ้านฮัก ที่มีคนแคปมาให้เจนดู
อืม
มันเป็นมันเป็นการมันเป็นการพูดการเหยียดการดูถูก ที่หนักหน่วงมากๆที่เจนเห็น
อืม
แล้วก็ได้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 แบบได้ดูคอมเมนต์แล้วก็ได้เห็นตรงนั้นด้วยนะคะอืม
อ่า
ประมาณนั้นค่ะ
อืม
นั่นแหละ
ก็ประมาณนี้ก็เลยก็เลยเป็นที่ถกเถียงกัน
ใช่เป็นที่ถกเถียงกันแล้วซึ่งอ่ามันจะมีเหตุการณ์เมื่อวานที่เราไปงานนี่แหละเจนก็เลยไลฟ์สดแล้วก็อธิบายกลางๆให้ฟังแล้วก็กับคำพูดที่อ่าบ้านฮักบ้างอะไรบ้างที่แบบไม่ไม่ไม่ได้รู้เรื่องรายละเอียดตรงนี้ไปพูดกันก็คือได้อธิบายไปแล้วส่วนหนึ่งแต่ก็คือ ก็ยังไม่หยุดก็ยังมีอะไรที่รุนแรงขึ้นมากกว่าเดิมแล้วก็มีการบูลลี่ขึ้นมาประมาณนั้นด้วย
อืม
นะคะ อืม
ก็ก็ก็เป็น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 ดราม่าหนึ่งดราม่าที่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 ไม่ได้ดราม่าเกี่ยวกับเกี่ยวกับอ่า ข่าวบอสข่าวบอสต่างหากเนาะเพราะข่าวบอสมัน
ค่ะ
มันมาหลายหลายหลายข่าว
แม่น
แต่อันนี้หมายถึงว่าบุคลากรในในค่ายเพลงบอสก็ต้องมาพูดอยู่แล้วในเรื่องนี้นะครับผมอันนี้คือสคริปต์สดไม่เตรียมไม่ได้เตรียมถูกไหมเพราะเราเราก็พูดกันสดๆทุกอย่างนั่นแหละพี่น้อง
ค่ะไม่ได้เตรียม
ในเรื่องของค่ายเพลงตอนนี้งานเขาเรางานเราเข้าเยอะนะงานเราเข้าตอนนี้ลามไปถึงสมุยละเออเชียงใหม่ลำปางก็เดี๋ยวก็ตามมาเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่สิ่งที่เราอยากให้มีตอนนี้คือแน่นอนอยู่แล้วความความความสามัคคีมันมีอยู่แล้วแหละแต่แต่ในตอนนี้ที่เราออกงานทุกวันก็ไม่มีปัญหาอะไรถูกไหม
ถูกค่ะ
เออเราเราก็ไม่ได้มีปัญหากับใครอยู่แล้ว
ถูกค่ะ
แต่ปัญหามันเกิดขึ้นจากกลุ่มปิดกลุ่มปิดครั้งนั้นแล้วก็มีเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นซึ่งเวลาออกคอนเสิร์ตไม่มีปัญหาอะไรนะเพราะว่าศิลปินแต่ละคนอ่ะโตหมดแล้วเนาะคือคือแต่ละคนก็ไม่ได้ว่านั่นนี่นู่นกันทุกคนดูแลตัวเองได้หมดเออ ก็อย่างที่บอกว่าเออมันก็จะมีผู้หนึ่งที่แบบว่าบอสก็คือพางานไปแล้วก็มาฉบับกลุ่มปิดมันบอกอันนี้ขนาดจะว่ามาฉบับกลุ่มปิดนั่น มาแค่เดือนละอาทิตย์ละครั้ง
อ่า ขออนุญาตอันนี้ขออนุญาตนะคะแล้วก็มีคนทักมาถามหนูว่าอ่าเหตุการณ์วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าเขาไปรู้เรื่องอะไรมาไม่รู้ว่าจะตรงกันหรือเปล่านะคะคือหนูไม่รู้ว่าเขาไปเอาข่าวมาจากไหนว่าน้องเป่าแคนรบกวนรบกวนหนูรบกวนหนูตอนกลางคืนซึ่งหนูขอแจ้งนะคะว่าหนูไม่ได้นอนออฟฟิศค่ะหนูไม่รู้ว่าข่าวตรงนี้ไปเอามาจากที่ไหนอันนี้หนูไม่ทราบนะคะหนูไม่ได้นอนออฟฟิศแล้วก็เรื่องน้องเป่าแคนตรงนี้หนูไม่ทราบแต่หมายถึงว่าน้องเป่าแคนวันที่เราแสดงละคร
อ่า อืม
อี พี สิบเจ็ดซึ่งมันรบกวนด้านหน้าเวทีเพราะเราต้องใช้ความเงียบค่ะแล้วก็ทีมงานเดินไปบอกถึงสี่ครั้งน้องไม่หยุดแล้วรอบที่ห้าหนูเดินไปบอกค่ะ
อืม
นั่นแหละ
อันนี้ที่
ใช่ค่ะแล้วสิ่งที่ได้กลับมาใช่ค่ะสิ่งที่ได้กลับมาคือน้องเฉียงพอน้องเฉียงมันก็เลยกลายเป็นแบบ
สตูดิโอที่ฮอ
อ่าเถียงตรงนั้นก็คือก็คือขออนุญาตแบบแค่แค่นั้นพอ
อ่า
ใช่ค่ะ
โอเค
แล้วเราก็ได้แจ้งบอสแล้วนะคะ
ครับ
อืม
ก็ก็เดี๋ยวอยู่ใน อ่าบอสรับทราบทุกอย่างแล้วก็จะอยู่ในช่วงพิจารณาพิจารณาพิจารณาไปแล้วรอบที่หนึ่งนะครับผมพิจารณาไปแล้วรอบหนึ่งอ่านอ่านอ่านที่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 พักงานเนาะที่ที่แบบว่าได้พักเปิดที่ไปไปโรงเรียนแต่ว่าตอนนี้ก็จะเป็นพิจารณารอบสองซึ่งซึ่งตัวนี้มันมันเป็นดราม่าระดับระดับแบบว่า แผ่วพานแผ่วพานไปหาไปหาถึงคนอื่นซึ่งหมายว่า เอฟ ซี ของของของน้อง ศิลปินที่ที่เราพักงานก็คือน้องคอปเตอร์อ่ะสมมติบอสก็ขอเนี่ยกล่าวถึงชื่อนะครับผมเพราะว่ากะฮักคือลูกชายนี่แหละพี่น้องแต่ว่า เอฟ ซี ของน้องก็จะมีประมาณว่า อ่ารักน้องรักน้องมากเป็นห่วงน้องมากหวังดีน้องมาก แต่ว่าซึ่ง เอฟ ซี เนี่ยก็ไม่รู้ถึงพฤติกรรมของเด็กเด็กก็คือเด็กแหละพูดถึงว่าแต่พฤติกรรมบางทีมันก็เกินไปที่ที่เราจะรับได้อย่างบอกอย่างที่บอกว่า เด็กไม่น่ารักสำหรับทุกคนเด็กที่นี่ก็คือแต่แต่อยู่ในนี้ไม่มีใครนามสกุลซ้ำกันเลยเนี่ยอยู่ในนี้ไม่มีใครนามสกุลซ้ำกันเลยแม้กระทั่งน้ำตาลเป็นญาติเป็นในชั้นคนนามสกุลเหมือนกันอ่าเพราะฉะนั้นแล้ว คนละนามสกุลก็เพราะมาทำงานที่นี่ไม่มีใครต้องมามานั่งรับฟังปัญหาของใครหรือต้องมารับ รู้หรือต้องมาทนปัญหาจากใครเพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ ร้อยเรื่องก็สิเป็นความจริงเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเรื่องขอถึงบอกว่าเหตุผลอะไรถึงต้องพักเพราะว่า ซึ่งด้วยความเป็นเด็กผู้ปกครองผู้ปกครองก็อาจจะควบคุมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ มันก็เลยเกิดปัญหาตรงนี้ด้วย ทีนี้ ถามว่าใครจะมาใส่ร้ายใครไม่มีหรอกใครใครจะมีอิจฉาใครมันไม่มีหรอกพี่น้อง ไม่มีใครอิจฉาใครในในบริษัทนี้ไม่มีใครอิจฉาใครนะครับผมว่าต่างคนก็ต่างได้เหมือนกันหมดทุกคนพี่น้อง มันมันอิจฉากันไม่ได้หรอกเพราะว่า ศิลปินที่อยู่ตรงเนี้ยต่างคนต่างมี เอฟ ซี ของตัวเองเดเออ ถ้าถ้าใครขยันก็ได้เงินเยอะถ้าใครมีความสามารถก็ได้เงินเยอะถ้าใครหูจักมันหวาน เอฟ ซี ก็ได้เงินเยอะ หูจักบ่อน้ำบานหักไม่หักก็ได้เงินเยอะอะไรมันเป็นความสามารถของเจ้าของ แต่ก็อาจจะเป็นว่าเอออิจฉากันหรือเปล่านี่แต่ผมมองตรงนี้เนี่ยผมยังไม่เห็นความอิจฉากันเลย ตั้งแต่ในนามของผู้บริหารเนี่ยคือยังไม่เห็นเด็กคนไหนอิจฉากันเลยในค่ายนี้เออมีแต่เด็กสร้างปัญหาขึ้นมาแล้วก็ ก็ปามช่วยกันดูแลช่วยกันนะพี่น้องแต่แต่ว่า มุมของ เอฟ ซี อาจจะมองว่า เป็นอย่างคือบอลนั่นเป็นอย่างนี้คือคนที่รับปัญหาคืออยู่นี่ใครบอก เอฟ ซี เนี่ยก็แค่เลื่อนจอเบิ้งแล้วก็คอมเมนต์อย่างเดียวคอมเมนต์อย่างเดียวแต่ว่าคนที่แก้ปัญหาเนี่ยคือคนนี้แล้วก็พี่ๆพี่ๆเขาก็จะแก้ไขปัญหาเชื่อกันว่าเออมันยังซีรีส์ส่วนมากจะเป็นวันนี้นะเขาเก็บแก่คันแก่แล้วนะพี่น้อง เออหนึ่งลูกเขากับบอแมนญาติกูเขาจะกับบอแมนเขาต้องมาโทษเมียแบบนี้ถูกป่ะเอออันนี้บอกว่ามันจริงว่ากูมารับจ้างร้องเพลงแล้วหนูมารับจ้างร้องเพลงรายวันค่ะหนูไม่ได้มาเลี้ยงเด็กอนุบาลสงเคราะห์ที่หนูต้องป้อนซีเหล็กบดซีเหล็กป้อนป้อนกล้วยแล้วบอกว่าเข้าน้ำเลี้ยงดาบแปรงฟันมันอันนี้คือไม่ใช่เรื่องของเขา ถ้าคุณจะหวังว่าเอาก็อยู่ด้วยกันก็ต้องบอกกันบอกในส่วนหนึ่งอยู่แต่ถ้าเกิดมันเกินไปแล้วน่ะแต่แม่เขาก็บริบาลอย่างปานนี้แต่ลูกเขาก็ไม่อย่างปานนี้แต่ผัวเขาก็บริรับได้ปานนี้แล้ว ทำไมเขาต้องมารับอะไรกับคนคนนึงมันบอกอันนี้อันนี้ขึ้นในมุมของแต่ละคนที่ที่เขาจะมา อยู่ตรงนี้อะไรแบบนี้อันนี้คือมุมที่อยู่ที่นี่แต่มุมบอสอะมุมบอสเข้าใจอยู่ศิลปินทุกคนอยู่ในภายใต้การปกครองบอสบอสก็ปกครองทุกคนนะแต่ว่าปกครองไม่หมายถึงว่าต้อง น้ำถามว่ามือนี่ขี่ไปมือนี่ย่อไปมือนี่ตื่นไปอันนี้คือไม่ใช่เรื่องของบอส บอสคือดูแลเรื่องของผลงานการแสดงภาพลักษณ์รายได้ แล้วก็ขั้นตอนการอยู่การอาศัยแต่บอสไม่ได้ไม่ได้ดูแลเรื่องของหนึ่งนิสัยใจคอหรืออะไรที่มันลึกเข้าไปเกินนั้นอันนั้นคือเรื่องส่วนตัวไม่สามารถควบคุมได้ อันนี้องค์กรองค์บริษัทนี้ ค่ายนี้เป็นค่ายเพลงนะครับพี่น้องซึ่งค่ายเพลง ค่ายเพลงแน่นอนอยู่แล้วมันเป็นธุรกิจหนึ่งธุรกิจที่ผมสร้างขึ้นมาธุรกิจนี้เอื้อเฟื้อตัวทุกๆคนที่ได้ตรงนี้ นะมันหมายถึงทุกๆอย่างทุกๆคนเพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะเอาคนเดียวเป็นจุดศูนย์กลางมันก็ลำบากอยู่แต่พูดตรงนี้ปัญหาไม่ไม่ได้พูดถึงปัญหาแต่พูดว่ามันว่าเวลาเวลาด่ามาให้มองกว้างๆให้ให้มองถึงกว้างๆว่า อ่า พี่ๆที่ทำงานเนี่ยคือเขาอายุจวนจะสามสิบก็มีจวนจะนี่ก็มีทำงานมาร้อยเวทีพันเวทีแล้วห้องจะมาดักสวดเรียกอะจะมาขี้ขาดห้องแล้วคือว่าอะไรมาแบบว่า เออก็คือพูดให้เข้าใจว่าเห็นภาพอะไรแบบนี้แต่บอสน่ะ บอสมองทุกฝ่ายเข้าใจถึง เอฟ ซี เอฟ ซี มองแบบนี้ดิ เอฟ ซี มองอย่างสี่ เอฟ ซี มองแบบนี้ศิลปินมองสี่คนอยู่ในข่ายมองอย่างสี่ แต่ปัญหามันไม่อย่างเลยดิปัญหาไม่มีอะไรเลยไม่ได้เด็กใหม่บริเป็นอย่างกันเลยแต่ว่า เอฟ ซี กับสิหนักหน่วงแน่ บ้านฮักบ้านนั้นบ้านนี้แน่ อ่าตอนนี้บ้านไม่มีบ้านไหนไม่มีบ้านไหนไม่ไม่มีบ้านไหนทะเลาะกันเนาะแต่กับสิมีบ้าน น้องคอปเตอร์ดีแหละที่ที่กับสิเป็นห่วงน้องคอปเตอร์แล้วก็เวลามีปัญหาอย่างกับสิ บ่ได้มองถึงความเป็นจริงว่าเออ ถามว่ามันมันมันอีหลีอยู่มันบอกอย่างบอกอย่างอีหลี แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของเด็กน้อยปกติเป็นปกติที่ยังซี่แกเนี่ยก็มีบทบาทบอกอย่างคือการ ทุกทุกคนมีบทบาทว่ายาก บอกรู้เรื่องกับมีแต่ว่ามันจะมี limit ตัวมันจะมี limit หมายถึงว่า อ่า คนคนนี้ อุ้ยมันบอกรู้เรื่องมันมันบอกว่าเป็นต้นนี่เขาสอนมันเนาะสอนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบสิบเอ็ดแล้วโอ้สิบเอ็ดแล้วนะหมดโควต้าแล้วถ้าหมดโควต้าแล้ว ต้องไปอีกแผนกหนึ่งแล้วต้องไปอีกเส้นหนึ่งแล้ว มันแบบนี้ถ้าซีแกมถ้าซีแกมหรืออ่าสแตมพูดไม่รู้เรื่องถึงสิบครั้ง สิบครั้งที่สิบเอ็ดก็คือต้องพักผ่อนแล้ว เพราะว่าเพราะว่ายูนี่เพิ่นเพิ่นจ้างตัวเพิ่นจ้างขึ้นละแสนในตัวเกมมิวสิกเพิ่นบริจาคขึ้นละหาพันอิเล็กโทรนเดหรืออิเล็กโทรนกับโคตรจะดีกับโคตรดีอยู่แล้วไม่ได้ว่าอิเล็กโทรนไม่ดีหมายว่าเพิ่นบริจาคกันหรอกคาราโอเกะเดหรือคาราโอเกะก็ต้องดีคือเก่าแต่ผมรู้ว่าราคาออกงานแต่ละคืนแต่ละวันเนี่ยเป็นหลักแสนคนดูแต่รอบคนซื้อบัตรหลักล้านณเวลานี้โตเกียวมิวสิคขายบัตรรอบหนึ่งเป็นล้านยังไม่มองเห็นว่า คนทำได้เยอะเพราะฉะนั้นแล้วผมจะรักษามาตรฐานตรงนี้ให้ดีที่สุด เรื่องคุณภาพผมก็เลยลดบทบาทของใครที่ทำปัญหาหรือ เอฟ ซี ใครที่มีปัญหาอย่างนี้เมื่อนว่าไรคือมามีแต่บอกเรื่องเดียว เรื่องเดียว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  แล้วก็เรื่อง ทีมทีมกล้องที่มีปัญหากับ เอฟ ซี ผมก็จะดำเนินการจัดการให้ ได้ยินข่าวเมื่อคืนนี้ว่า ทีมกล้องไปบล็อก เอฟ ซี หนึ่งคนสองคนแล้วทำให้ เอฟ ซี เข้ามาดูกลุ่มปิดไม่ได้ อันนี้ผมไม่เข้าข้างใครทั้งสิ้น ใครผิดก็ว่าผิด ใครถูกก็ว่าถูก การบล็อกก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกบล็อกทำไมก็ต้องสืบสวนว่าเจ้าเป็นหนังคือไปบล็อกลูกค้าลูกค้าเสียเงินมาร้อยยี่สิบเก้าบาทเขาสิเสียมากเขาสิมาบอกคำอย่างกระบอกเรื่องของเขาไปเขาอยากเสียมาว่ามาบอกให้เสียไปแต่ว่าการบล็อกมันก็เป็นการที่ถูกต้องผมก็ต้องสืบสวนแล้วก็นโยบายของโตเกียวมิวสิคไม่มีการบล็อก เอฟ ซี ถึงจะเป็น เอฟ ซี ที่ปสดหรือ เอฟ ซี ที่แบบว่าผู้ไม่รู้เรื่อง เม่นเป็นเขาป้าเขาดงก็อย่าเพิ่งบล็อกต้องให้บอสตรวจสอบก่อน เออบอสบอสเนี่ยจะเป็นคนที่ มันแมนบอหลังเบื้องก่อนเพิ่นคือสิเป็นจังซั่นเบื้องก่อนมันเป็นยังไงเขาจะผิดบอบอสก็ต้องเข้าไปเจอว่าแอดมินทุกคนไม่มีสิทธิ์ไปบล็อก สิทธิ์ที่นี่คือฉันเป็นคนมีสิทธิ์สูงสุดเพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างจะต้องผ่านฉันหมดไม่จะเป็นเรื่องอะไรก็ช่างเพราะว่าอะไรสุดท้ายแล้วฉันเป็นคนแก้ไข เข้าใจไหม ที่นี่ฉันนี่แหละไงสุดเพราะว่าอย่างดีเป็นอย่างคือกับว่านี่เพราะว่าก็ฉันเป็นคนแก้ไขปัญหาหน้าอะไรไฟบอกฉันเป็นคนจ่ายเงินเพราะแล้วเป็นอย่างคำตอบถึงว่าให้ฉันเป็นคนตัดสินทุกอย่าง เพราะว่าอย่าง เสาหัวหน้าต่างพังก็ต้องเป็นฉันเป็นคนจ่ายหรือมีใครจ่ายให้ฉันไม่มีเพราะแล้วคุณไม่มีสิทธิ์ตัดสินแทนฉันอันนี้คือสิ่งที่ขอจะพยายามบอกว่า ทุกอย่างมันต้องผ่านขออยู่แล้วแต่บางอย่างที่บ่ผ่านขอยก็บ่รับรู้ขอยก็เอ้ามันมีอย่างนี้ด้วยเหรอขอยก็สิขอยไปเบิ้งน้ำนะสินะแต่ปัญหาไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนอกจากนี่แหละ บ้านของ เอฟ ซี คอปเตอร์คนดีเนี่ยก็มีประมาณเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนแต่ว่ามันก็จะมีแก๊งหนึ่งที่แบบว่า ไม่ได้เลยอวยใช้แตกใช้แตนเลยอะไรแบบนี้ อ่า ก็เราไม่อยากให้แต่ว่าพูดถึง เอฟ ซี เราก็ไม่อยากให้ไปพูดถึงน้องในทางที่เสียว่าน้องชื่อนั้นชื่อนี่ ถึงน้องจะเป็นคนสกปรกหรือน้องเป็นคนที่เป็นคนที่ไม่สะอาดหรือไม่คนก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะเป็น อันนั้นคือมันเป็นสิทธิของเขาที่เขาจะเป็นเขาจะผมสั้นผมยาวจะหอมจะเหม็นเป็นเรื่องของเขาแต่ถ้าเขาเป็นแล้ว ผลที่เขาได้รับก็เป็นเรื่องของเขาอีกทีหนึ่งผู้ปกครองเขาจะดูแลแค่ไหนก็เป็นอีกผลหนึ่งแต่ เอฟ ซี ห้องไม่อยากไปว่าไม่อยากให้เป็นแบบว่า มันเป็นจังซั่นมันเป็นจังซี่เราโตๆกันแล้วเรามีวุฒิภาวะมากพอในการที่จะ พิมพ์ในการที่จะพูดในการที่จะ ตัดสินคนอื่นนะพี่น้องอันนี้อันนี้คอยมองในภาพร่วมที่ขอยเตือนว่าเจาะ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 อันนี้พูดให้เห็นภาพว่าเป็นแบบนี้ เอฟ ซี ข้างหลังแต่ละบ้านก็ตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ละบ้านก็รักกันดีแต่มันมีบ้านหนึ่งที่เออเพื่อนก็อาจจะแบบว่า เพื่อนกับว่าได้เป็นอย่างหรอกเพื่อนกับฮักโตเกียวมิวสิค เขาเข้าเข้ามาดูโตเกียวมิวสิคปุ๊บก็เลยเห็นคนนี้เป็นพิเศษก็เลยมาคนนี้พิเศษก็เลยฮักคือมากขึ้น มองความสงสารบางทีความสงสาร มันไม่ได้แปลว่าสิ่งที่เขาเป็นน่ะมันมันไม่ได้เป็นความจริงบางทีหลังกล้องก็เป็นอีกแบบนึงมันมีจริงๆนะแบบนี้อันนี้บอกเพื่อใจนะว่า ศิลปินแต่ละคนนี่หน้ากล้องเป็นอย่างนึงเป็นอย่างนึงหลังกล้องก็มีอารมณ์อีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วคุณอย่าคิดว่าคนที่คุณติดตามอยู่นะ อันนี้พูดถึงทุกคน หน้ากล้องอาจจะน่ารักปิดกล้องไปก็อาจจะซิกนิกอันนี้ใครจะไปรู้เพราะฉะนั้นแล้วให้เผื่อใจสำหรับทุกคนเวลามาเฮ้ยหน้ากล้องน่ารักนะตัวจริงมันต้องน่ารักยิ่งกว่าไม่ อาจจะแย่กว่าเดิมก็ได้แต่พอออกหน้ากล้องแล้วก็ต้องสุภาพเรียบร้อยสิไอ้บอกหน้ากล้องคืออาชีพเขาคืองานเขาเขาอยากบูดปิดกล้องเขาจังบูดแต่ว่าพอกล้องคือปุ๊บ เขาต้องแต่งตัวมันสะอาดอยู่กับหมู่เขาต้องสะอาด พอเขาต้องรับคอมเมนต์ให้มันได้ว่า ในเมื่อคุณแต่งตัวไม่สะอาดแล้วเขาคอมเมนต์มาคุณก็ต้องรับไม่ได้อันนี้คือความจริง แต่ พิจารณาไหมว่า ตอนนี้น้องมาทำงานกับเพื่อนแล้วมีปัญหา ตอนนี้คอนเสิร์ตไม่ได้ออกแต่ถ้าเกิดกลุ่มปิดน้องยังมีปัญหาอยู่ ผมก็ต้องพิจารณาเป็นรอบที่สอง ก็ต้องเข้าไปที่ประชุมว่าหนึ่งสองสามสี่ถ้าถ้าเบรกพักยาวพักเลยพักทุกชนิด พักงานทุกชนิดคือ ทุกบทบาททุกหน้าที่คุณต้องหยุด เพราะว่าฉันไม่ต้องการว่าเรารู้ว่าเอ๊ะไล่วันอันนี้บอแต่งานกับเมื่อไปแห้งแล้วทุกคนข้างหลังเขาต้องการ happy อ่าไปออกงานแต่ละมืองานสินั่นแหละเนาะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมีก๊อกที่หนึ่งในการตัดสินก๊อกที่สองในการตัดสิน อะไรแบบนี้หรือ เอฟ ซี มีคำถามอะไรสามารถอ่านมาให้บอสตอบได้นะเพราะว่าบางที
ได้ค่ะ
บางที่เพื่อนต้องการคำตอบทีนะ
แล้วก็หนูขออนุญาตพูดอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมคะบอสก็คือ อ่ามีผู้ประสงค์ประสงค์ดีคนหนึ่งนะคะที่อยู่ในบ้านได้ส่งข้อความมาหาแล้วก็ได้มาถามหนูนะคะซึ่งหนูบอกว่าเดี๋ยวหนูขอปรึกษาบอสก่อนแล้วก็
อืม อ่า
ไปเจอมาสิ่งหนึ่งก็คืออ่าเหมือนในบ้านถามกันนะคะว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วก็จะมีผู้ใหญ่อยู่คนหนึ่งนะคะแต่ขออนุญาตไม่ออกชื่อเนาะก็ก็ในเมื่ออ่าผู้ใหญ่คนนั้นพูดถึงหนูหนูก็ขออนุญาตพูดถึงแล้วกันเนาะไม่รู้ว่าได้ถามน้องจริงๆหรือเปล่าหรือว่าผู้ใหญ่ท่านนั้นพูดเองอันนี้ไม่ทราบนะคะอันนี้ไม่ทราบขออนุญาตตรงนี้ไว้ก่อนนะคะแล้วก็ได้มีคำพูดมาว่าเหตุการณ์วันนั้นนะคะน้องนะคะ อ่าบอกว่าบอสบอกให้ไปหยิบแคนแล้วก็ไม่รู้ว่าน้องไปทำอะไรให้ผู้หญิงคนนั้นถึงได้มีอารมณ์ไม่พอใจน้องขนาดนั้นอันนี้ขออนุญาตแจ้งนะคะว่าเรื่องตรงนี้คนละเรื่องกันเลยนะคะเป็นหนังคนละม้วนกันเลยเหตุการณ์วันนั้นคือน้องเป่าแคนสี่รอบในขณะที่ทุกคนกำลังแสดงอยู่แล้วทีมงานไปบอกถึงสี่รอบค่ะและน้องก็ไม่หยุดนะคะก็คือหยุดไปแป๊บนึงก็เป่าใหม่หยุดไปแป๊บนึงก็เป่าใหม่แล้วก็ทีมงานด้านหลังนี่คืออลเวงมากๆนะคะแล้วซึ่งอ่านักแสดงทุกคนกำลังซ้อมบทตัวเองซึ่งทุกคนต้องใช้สมาธิค่ะแล้วรอบที่ห้าคือหนูเป็นคนเดินไปบอกแล้วน้องก็เถียงนี่คือความจริงนะคะ
ใช่ อันนี้ก็คืออีกเป็นหนึ่งปัญหาหมายถึงว่าหมายถึงว่ามันมันไม่ใช่ปัญหาที่เป็นปัญหาเกิดธรรมชาติปัญหาเกิดจากควบคุมไม่ได้ไงหมายว่าหมายถึงว่าเนี่ยยกตัวอย่างอันนี้เห็นภาพเราเห็นยังเห็นภาพเรียนทีนี้เห็นภาพแล้วใช่ไหมว่า ก็เหมือนกันว่า สคริปต์กำลังรันอยู่ บทกำลังเงียบเขากำลังเล่นบทสวกอยู่เสียงแคนแปดเข้ามาออกออกมาจากหลังที่สินะ ครั้งที่หนึ่งไม่หยุดครั้งที่สองไม่หยุดครั้งที่หนึ่งแล้วใครจะบอกให้หยุดได้ ใช่ไหมอันนี้เป็นหน้าที่ของใครที่ต้องบอก ไม่มีนะ ไม่มีแล้วอันนี้คือหมดถ้าครั้งที่หนึ่งไม่พี่พี่บอกแล้วไม่มีฟังครั้งที่สองผู้จัดการบอกไม่ฟังครั้งที่สาม บอกไม่ฟังครั้งต่อไปใครบอก ใคร ย่าน้องคอปเตอร์เหรอหรือหรือใครหรือพ่อเขาหรือ หรือญาติๆเขาจะมาบอกไม่มีใครมาบอกเพราะว่า มันไม่ใช่นะมันไม่มีหน้าที่ใครอ่ะโดยที่มันมันไม่มีคนทำตรงนี้เออเราเราทำแล้วมันกลับบ่ได้ถึงอันนี้เราอยู่นี่คือทุกคนพยายามพยายามช่วยแล้วเออพยายามช่วยแล้วว่าแต่ไม่ได้เป็นเรื่องเลวร้ายอะไรแต่ว่ามันจัดการอะไรซื่อว่าเออมันจัดการเรื่องนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วผมจะพูดให้ฟังว่านี่คือหนึ่งปัญหาแต่อันนี้คือหนึ่งข้อแต่ความจริงแล้วนะมันเยอะกว่าหันหลายอยู่ อันนี้ว่าหนึ่งส่วนพัน พันหนึ่งเอามาแค่บอกแค่เรื่องเดียว จังสีนา แล้วตอนนี้ก็โรงเรียนที่บอสบอสมอบหมายให้เป็นน้องไปเรียนสิกันก็ไม่ไปโรงเรียนก็มี ไม่ไม่ไปเรียนก็มีหลายวันอะไรแบบนี้ซึ่งโรงเรียนนี้เราก็อุตส่าห์เป็นเอาค่ายไปไปฝากฝัง ซึ่งถ้าเกิดอะไรขึ้นก็เอาความค่ายไปรับประกันว่าเออเอซีบอลเนอะบอลโรงเรียนก็ขาดก็มีเออ ไหนจะ นั่นนี่นู่นอีกที่ไปคุยกับโรงเรียนโดยที่ไม่ได้ผ่านค่ายเพราะวันแรกที่เอาไปฝากโรงเรียนคือผ่านแม่ต้องแม่ต้องก็เป็นเป็นเป็นคนที่อยู่ส่วนหนึ่งของค่ายเหมือนกันที่ค่ายก็ฝากฝังว่า
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในขอนแก่นด้วย
เออเป็นคน หน่วยงานหน่วยงานหนึ่งที่แบบว่ามีคนรู้จักเยอะมากๆในจังหวัดขอนแก่นเทศบาลเออเพราะแล้วคนของของคนนี้เขากลับไปฝากจริงๆนะเพราะแบบถ้ามันมีอะไรอย่างที่มันเกิดขึ้นซับซ้อนเดี๋ยวจะมีการชี้แจงผ่าน
คนของก่อน
แผ่นประกาศของค่ายว่าเหมือนแผ่นประกาศของค่ายใหญ่นะว่าถ้า ศิลปินคนนี้สร้างความเสียหายกับค่ายเขาก็อ้าวเขาไป เล่นชู้คบสาวทำให้เกิดความเสียหายคดโกงค่ายก็จะออกหนังสือแล้วว่า ต่อไปนี้ศิลปินท่านนี้จะพ้นสภาพจากการเป็นศิลปินไม่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นหากจ้างงานไม่เกี่ยวข้องมันจะมีแบบนี้